ถ้ากดเราได้ตังค์อู้ถ้ากดเราได้ตังค์นี้เอาแล้วแต่ถามว่าตังค์ไปเข้าใครฮะถ้าเรากดในตัวแทนประเทศไทยตังค์ไปเข้าใคร
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
เออลองใช้
อเล็กไปสามแสนแล้ว
เย้ let's go stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม วันนี้ PopCat ประเทศไทยจะต้องขึ้นเป็น โนหนึ่งตลอดกาล Thailand Assemble วันนี้ทุกคนครับวันนี้ทุกคนครับผมวันนี้ทุกคนครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมผมเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์นี้เออผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ด้วยผมก็เลยแบบอ่ะวันนี้ขอแสนครั้งได้ไหมพี่โอแสนมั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 นยากไหมอะทุกคนผมยังไม่กดเลยผมตื่นมาผมยังงงๆเลยนะนี่นี่คือเกม PopCat นะครับทุกคนเป็นการกดแมวอ้าปากอย่างนี้ ไม่มีอะไรเลยนะผมพูดตรงๆว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับผมนอกจากทำเพื่อขิงกันซึ่งตอนนี้มันมีสถิติด้วยทุกคนนี่เนี่ยไทยแลนด์ตอนแรกอะตอนที่ผมตื่นเช้ามานะไทยอยู่ประมาณอันดับยี่สิบกว่าอะไรประมาณนี้นะผมซึ่งถามว่าเรากดไปเพื่ออะไรไม่รู้กดเพื่อเลยไม่รู้เหมือนเราอยากจะทำลายสถิติทุกคนเหมือนเราอยากจะไปตำนานกันเพราะว่า ต่างชาติไต้หวันเนี่ยเขาใช้เวลากดประมาณเห็นเขาพูดกันนะหนึ่งเดือนนะผมนะหนึ่งเดือนในการขึ้นไปอันดับที่หนึ่งนะผมประเทศไทยวันเดียว เรามาทายกันทุกคนสองนาทีผมจะกดได้เยอะสุดเท่าไหร่จากหกสิบเราเล่นทั้งทีเราต้องมี challenge ด้วยจริงไหมสาม สอง หนึ่ง โอ้โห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 มันกดกันได้ยังไงวะเนี่ย ทุกคนสปอนเซอร์เมาเจ้าไหนอยากเข้าเข้าได้ เมาน่าจะพังถึงแม้ว่ากูจะต้องเสียเมาส์ถึงแม้ว่ากูจะต้องเสียคีย์บอร์ดกูก็ยอม โอ้โอ้ โอ้ สามสองหนึ่ง เราล่อไปได้ประมาณพันครั้งพันครั้งครับผมอ่ะเอานะ
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
นี่คือเราใช้เวลามาสิบแปดนาทีเราเพิ่งกดได้ หกพัน เองนะอ่ะเป้าหมายแรกทุกคนเป้าหมายแรก สองหมื่น สองหมื่น ไปเป้าหมายแรก สองหมื่น ไปโทรศัพท์คือกดสิบนิ้วสิบนิ้วพร้อมกันทำไมคิดว่าผมจะกดสิบนิ้วพร้อมกันนะผมก็กดได้ดูดูนะ ทัดประเมินพลังของข้าต่ำไป ดูทรงละกูว่าไม่ถึงแสนเนี่ยคีย์บอร์ดกูพังก่อน <laughs> ทำไมความรู้สึกในการกดคีย์บอร์ดผมมันไม่เหมือนเดิมวะ มันเป็นที่นิ้วผมหรือเป็นที่คีย์บอร์ดวะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเมาส์ไอจุดที่ผมกดมันรู้สึกว่าเมาส์แบบปุ่มมันลึกกว่าเดิม เชี่ย ฟังเสียงกดเบอร์สี่ผม ปกติมันต้องกดแล้วมันต้องมีเสียงนี้มันแค่นี้มันต้องแค่นี้ เนี่ย เรียบร้อยไอ้สัตว์ <laughs> เราได้สูญเสีย เราได้สูญเสียเบอร์สี่ไปแล้ว ไอ้ เบอร์สี่ นายจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราชนะ ขอบคุณสำหรับการเสียสละครั้งนี้ด้วย เบอร์สี่ไปแล้วไอ้เหี้ย no เบอร์สี่ไม่ ทุกคนครับ อาร์ ไอ พี อาร์ ไอ พี สี่ให้ผมด้วยทุกคนสงครามโลกครั้งที่ สามจุดหนึ่ง auto click หรอไม่ได้ทุกคนถ้าเรา auto click มันแบบมันไม่ได้อ่ะไม่คือ คือจะพูดไงทุกคนถ้าผมแบบมันไม่ได้ขึ้นมาวะใช่ปะ กดแล้วทำหน้าฟินๆเหรอ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่มือมาก ไม่ไหวแล้วหมายถึงกดไม่ไหวแล้วหมายถึงกดไม่ไหวแล้วอย่ามาทำให้ผมเป็นดูเป็นเพจเกเรได้ไหมเกมวัดความว่างของแต่ละประเทศนี่ถ้าต่างประเทศเขามาด่าเรานะว่าประเทศมึงไม่ไม่มีเหี้ยอะไรทำหรอวะมึงดูเจ็บนะดูเจ็บนะ ไทยฝึกจากการลงทะเบียนวัคซีนโอ้พูดแล้วเจ็บนะทุกคนพูดแล้วเจ็บนะหาวัคซีนดีๆเองไม่ได้อย่างนั้นเหรอกดแมวได้แชมป์โลกแต่คุณภาพชีวิตเหมือนอยู่ในปรโลกอันนี้ก็ไม่ไหวเชี่ยเชี่ยอุ้ยเจ็บแล้วเนี่ยนะเจ็บแล้วเนี่ยใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยผมปกติผมก็จะ stream เกมตอนบ่ายสองแล้วก็สามทุ่มนะครับผมนะเฮ้ยมีไต้หวันมาวะทุกคนเฮ้ยเขาแปลว่าอะไรวะเขาพิมพ์เลยมาวังยัง do you guys take a break we can we can fight Thailand number one remember
You will see the power of Thai people.
ประเทศทั่วโลกคงรู้เลยว่าไทยติดโซเชียลขนาดไหนไม่ครับไทยว่างครับบอกเข้าไปที่ไทยชนะเพราะอะไร เพราะกูไม่มีวัคซีนกูก็เลยออกจากบ้านไม่ได้ไงไอ้เปรต กูต้องอยู่บ้านนั่งกดไอ้เหี้ยเนี่ย มึงคิดว่ากูอยากกดเหรอเอาวัคซีนมาให้กูดิไอ้เหี้ยกูจะได้ไม่กด ก็กูไม่มีอะไรทำอ่ะ ถ้ากดเราได้ตังค์อู้ถ้ากดเราได้ตังค์นี้เอาแล้วแต่ถามว่าตังค์ไปเข้าใครฮะถ้าเรากดในตัวแทนประเทศไทยตังค์ไปเข้าใครถ้ากูกดแล้วเนี่ยถ้าการกดครั้งเนี้ยทำให้เราสามารถซื้อวัคซีนมาฉีดได้นะกูจะกดเป็นแสนเลยไอ้เปรตไอ้เหี้ย แม่งกดแม่งหาไปกดหานี่ได้แม่งได้หานี่แม่งวงตระกูลต้องจดจำอะลองคิดภาพถ้าเราโตขึ้นไปนะ ป้า ป้ามีความภาคภูมิใจอะไรบ้างที่แบบรู้สึกว่าแบบนี่แหละคือที่สุดของชีวิตแล้ว พ่อนะกด PopCat มา หนึ่งแสนครั้ง ว่ายังไงนะ บ้าใช่เหรอ คนไต้หวันบอกว่าไทยได้ที่หนึ่งแล้วยังไงประยุทธ์ก็เป็นนายกอยู่ดีเชี่ยตบปากทีได้ไหมเนี่ยตบปากทีได้ไหมเปรตตบปากตัวเองตรงนี้เลยนะ Why you talk like this bullshit ตาดาดาดาวดาวดาวตาดาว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 ตาดาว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 มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ต้องหายใจ โอ้ ขอเพลงตามสัญญาหน่อยวันที่ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เข้ามา ไม่ทำหา อะไรเราไม่ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้ววัคซีนที่งดงามจะหายไปกับตามันจะหายอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงมั่นใจ แล้วอยู่บ้าน เออลองใช้
อเล็กไปสามแสนแล้วใช่ปะ เฮ้ย
เย้ let's go หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน หนึ่งแสน สี่หมื่น เก้าพัน หนึ่งแสนทุกคนครับทุกคนครับทุกคน หนึ่งแสน ห้าหมื่น
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย